ตัวร้อน ปลาตัวร้อน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เดี๋ยว
มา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 กินตำบักหุ่งพุ่นนะ
ซีมจะค่ำเนี่ย
อืม ตำบักหุ่งต้มหน่อไม้ ลวกเห็ดนางฟ้า ต้มต้มเห็ดนางฟ้า
คือเก่าเลย
แซ่บ มาบ่กินบ่ มา
ตัวคนจะค่ำแสบๆอ่ะ
อืม ปลาแดกหอมหอม
อืม สวัสดีค่ะ เอฟซีโอ้ติดตามทุกคู่ทุกคนมากินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งน้ำหมดแรง ใจพ่อบ้านตำ เขาบ่กิน
แซ่บ
ลวกเห็ดนางฟ้า
แซ่บบ่
มืดบ่
บ่หมด
ฮะ มาทางผีก่อนนะอืมทางผีแกล้งอืม
อืม
อืม อืม
เอาละ
ทางผีแกล้งกลัว
มันแบบ
ทางผีมืด
มันคำมันก็มืดแล้วเนาะ อืม
มันคำมันกับมืด มันเป็นของเรื่องต้องบีใส่แขนยาวใส่เสียมากระแรงมันสิบ่สุภาพ อาบน้ำแล้ว
บ่อาบน้ำ
หึ
บ่อาบน้ำฝนตก
ฝนตก
บัดนี้มันจะอาบได้
แนม
เข้ามาสิ
มา
ไปนั่งทางนู้น
นี่มานั่งสิ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ด้วย
กินมาฮึ
สวัสดีค่ะสวยๆ
อืม
หืม
อายที่หยังเพิ่นบ่ตอดดอกพี่น้องนั่น
อืม มันมาจอดแล้ว
อ่ะเร็วเลย
หึ
ต้องออกไปข้างหลัง
กิน
มันมาจอดครับ
ลวกอัน
อืมอืมเรื่องเฮ็ด
เห็ดนางฟ้า
เห็นนั่งป่ากินอะไรอยู่
แม่ลวกตังโดน
อ๋อใช่แล้วเนาะ
หึ
เอาไปใส่นั่นบ่
แค่ยัง
ไปแกงไว้มื้ออื่น
ยังอยู่ครึ่งนึง
ตาวายมา
อืม
แกงไว้
แม่ ยังครึ่งนึง
เอาอะไรซื้อไว้มา บ้านเด็กกว่า อาทิตย์นี้รับก็เฮ็ดที่เราเลยล่ะ
เราบอกสิ
อืมบ่แม่นเดี๋ยวสิปอกแต่ว่าเดี๋ยวเราเฮ็ด เพราะงั้นเราเฮ็ดหลายแซ่บ
เราจะเฮ็ดคุณ
เนี่ย
เราเฮ็ดคนแซ่บ
ขึ้นไปสอบวิทยาศาสตร์มา เขาบอกว่า เห็นทำไมรับตำบักหุ่งมันเผ็ด
เผ็ดมันไม่ก็ตำให้
แม่น
น่ะเห็นบอก
มันก็เผ็ดนั่นล่ะ อืม
ก็เราไปแดกความดีป่ะ
ก็อยากนอน
ใช่
ใช่
หลายไม่ได้
เอา ไปอย่างแบบ
ปากแล้ว หลายไม่ได้
ขนาดว่าใส่ซีหน่วยนึง
อืม แซ่บเลย แซ่บแซ่บ
อืม
กินหลายไม่ได้ หน่อไม้
มันจะปวด
อืม
อืมอืม อืม
อืม เออ ลืมเสลยอันนี้ให้ฟัง
หืม
ลืมเสลยอันนี้ให้ฟัง
ไปเลยยัง
อืม ถือกระตาไปวัดจังสี่ซุมือซุมือแม่นบ่
อืม
ขวดน้ำก็ตั้งจังซี่ซุมือ แก้วน้ำก็ตั้งจังซี่ อันนี้ก็ตั้งจังซี่
พันหง
เออไปมาแล้วตั้งไว้ พระเจ้าเลยถามผู้เฒ่าเพิ่นเป็นอีหยัง
เพิ่นว่าบางขอหลามบ่
อีหยังนี่คือว่าเอาไปใส่ผ้าเข่าหั่น ใครจังได้คันห่มข่อย
ฝนตกเด้
เออหัวปวดกันอยู่ แต่ละเท่า
เพิ่นนึกว่าบางขอหลาม
คันห่มข่อยอะไรเออ ไม่มันหัวหัวบ่ได้ ไอ้หัวเว้ย คือว่าไปใส่ผ้าขาวพระว่าซั่น
พาเพิ่นกินบ่ได้อันนี้คือบ่ว่า
ไปใส่จังไหนคันห่ม ย่านค่ากลับเมียย่านคันห่ม
เจอฝนห่ำ
อืม เอาแน่นอนบ่ได้ฝน
เอาคือหยุดเป็นล่ะ
จังไรก็มาอีก มือจะคืออยู่ฝน
อืม ตามไม่กินนะลูก
เสียงโคตรน่าเลยว่ะ เข้าไม่ผ่านละ
เอาจงเจริญแม่ขึ้นได้เป็นหยังผู้ใดเอาจงเจริญแม่ลงมา
ตำย่ำใดกับเผ็ดย่ำนั่นขนาดใส่บ่เผ็ดใส่บ่หลาย
เออแซ่บอยู่
เอ้า ตำ
ว่าไปกุ้ง
บ้านๆเนาะคือโบราณ
เออ
ลงเท้า
แกงใส่ไว้แซ่บไปยังเนาะ
ตำคือโบราณคือบ้านๆ
หนาว อิ่ม โอ้กินของกินของหวานอิ่มเนาะ
เผ็ด
แต่ผู้ชายยังแต่
ก็เผ็ดอ่ะ
เผ็ด
นี่ก็อิ่มแล้ว
อืม
สวยเผ็ดเกิน
ไม่ไหว ไอ้บอกจะเอาของหวานมาให้กิน
เผ็ดเกิน
กินของหวานก็อิ่มแล้ว
อืม
เออมือปุ๊ดโหลด
เป็นยังไง
ขาเข่า ปันป๊อดโหลด
อืมหนีมาแล้วพี่น้อง
ขนาดนั่ง
อืมอืม
เล่น
นะมากินแข้งน้องบีนะ
อันนี้กินแค่ไงกินแค่สิ
มันมีหน้าว่างได้ป่ะ นะ
เอา
เผ็ด
เอาบ่มีแนวว่างใจ
อืมหน้าว่าง
ผู้ใด ที่เผา
บ่
ที่เผาอยู่ข้างนอก
เห็ด แต่เห็ดนางฟ้า อืม แซ่บ ตำ ตำแบบ ซื่อลือไหม หอม หอมปลาแดก น้ำใหม่ต้มครับ เป็นถาดพระเขาคุณพี่น้อง อืม ต้องเผ็ดต้องแซ่บ อืม
กินผู้เดียวแซ่บอยู่ผู้เดียว
อืม อืม เผ็ดแต่ว่าแซ่บ ปลาแดกมันหอม ออกนงๆจังหน่อย
ปลาแดกยายต้ม
อืมปลาแดกได้ต้ม
ลูกสาวเอ้ย เร็วเด้อ ยินบ่
อืม ไป
เอ้ย
ไปก็พี่น้อง เผ็ดเอาไปแล้ว สวัสดีจ้า